การรับประทานอาหารประเภทปลานะครับผม ให้นำมีดและส้อมนะครับเลาะเนื้อปลาส่วนบนออกนะครับผม จากนั้น ให้นำ ส้อมหรือมีดนะครับกดหัวปลาไว้ แล้วก็ดึงก้างส่วนตรงกลางออกนะครับ และเมื่อดึงก้างส่วนตรงกลางออกหมดแล้วนะครับผม ให้นำมีดและส้อมนะครับเลาะเนื้อบริเวณที่ติดอยู่ตรง ก้างปลานะครับผม แล้วก็นำก้างปลานะครับ ออกไป บริเวณที่เรานั้นจะไม่รับประทานนะครับผม จากนั้นให้ ใช้มีดนะครับกดเนื้อปลาไว้แล้วก็หั่นให้ชิ้นพอดีคำนะครับ จากนั้นเริ่มรับประทานได้นะครับผม
วิธีรับประทานอาหารประเภทซุป ให้ใช้ช้อนตักซุปเข้าหาตัว หรือตักออกนอกตัวก็ได้ จากนั้นถ้ากลัวว่าซุปจะหยด ให้ใช้ช้อนปาดเบาๆกับขอบถ้วยซุป ไม่ให้เกิดเสียง จากนั้นรับประทาน การรับประทานอาหารประเภทจานเนื้อ ให้ใช้มีดหั่นเนื้อเป็นชิ้นพอดีคำไม่ใหญ่จนเกินไป และเวลารับประทานไม่เอี้ยวตัวลงไปให้นั่งตัวตรง การรับประทานอาหารประเภทสลัด ให้ใช้ส้อม จิ้มผัก และรับประทาน แต่ถ้าผักนั้นชิ้นใหญ่จนเกินไป ให้ใช้สันส้อมในการตัดผักให้ชิ้นเล็กลง วิธีรับประทานกล้วย ให้นำมีดหั่นด้านตรงหัวและท้ายของกล้วย จากนั้นกรีดด้านข้างทั้งสองด้านของกล้วยให้สามารถเปิดด้านบนได้ จากนั้นเปิดด้านบนของกล้วยให้เห็นเนื้อกล้วย และใช้มีดหั่นเนื้อกล้วยเป็นชิ้นเล็กๆ ค่อยๆทาจากด้านซ้ายไปขวา มารยาทในการดื่มชาหรือกาแฟ ให้ใช้สามนิ้วในการยกแก้วขึ้นมาและใช้สองนิ้วในการประคองแก้ว เราจะใช้ การจิบแทนการดื่ม เวลาจิบจะไม่มีการจิบซ้ำ วิธีการพับผ้ากันเปื้อนและวิธีการใช้ผ้ากันเปื้อน วิธีการพับผ้ากันเปื้อนมีหลายรูปแบบ แต่รูปแบบที่ผมนำมานำเสนอนั้น เป็นวิธีที่ดูง่าย และสวยงาม และยังสามารถวางบนจานได้อีกด้วยครับ วิธีใช้นะครับ คลี่ออก จากนั้นพับเป็นรูปสามเหลี่ยม นำมาวางไว้ที่ตัก จากนั้นถ้าปากเลอะอะไรให้นำมุมปลายด้านหนึ่งนำมาเช็ดที่ปากแบบเบาๆ